ไอเล่นเรื่องแรกก็ได้เข้าชิงเลยรู้สึกไงบ้างคะ
เล่นหนังเรื่องแรก แล้ว
ก็เป็นเรื่องแรกของไอซ์ค่ะ ก็ดีใจมากค่ะที่หนังได้
จริงๆเราแอบคิดไหมคะว่าโหจะแบบมีโอกาสแบบนี้อะไร
ไม่คิดเลยค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่า คือแค่ ได้รู้ตัวว่าแบบอุ๊ยถูกเสนอชื่ออย่างเงี้ยก็ดีใจแล้ว
แอบหวังกันเขาบ้างไหม
คาดหวังไหม
คาดหวังไหมจริงๆคือทุกคนเก่งหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ในวงการด้วยไอก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าตัวเองจะได้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้จะได้เห็นผลงานกองเงินของไอซ์อีกบ้างหรือเปล่า
ก็น่าจะได้เห็นค่ะ
เร็วๆนี้กับค่ายเดิมมั้งคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะไอ
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ต้องคุยกันอีกที
แต่อาจจะเปลี่ยนแนวไปจากเดิมไหม
การทาบทามมาบ้างแล้ว
ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ผู้กำกับคนเดิมหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อันนี้ยังเป็นเหมือนโปรเจกต์คร่าวๆยังไม่ได้คุยกัน
แต่มีการทาบทามมาแน่นอนแล้วว่าจะเป็นหนูเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไอค่ะ อันนี้ยังบอกไม่ได้
ไอเห็นตอนแรกที่บอกสู้ลงตอนนี้ไปเพิ่มน้ำหนักมาหรือยังคะ
ตอนนี้อะค่ะก็จริง ๆ ไม่ได้ไปเพิ่มอะไรมาค่ะ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงเป็นคนน้ำหนักขึ้นลงอยู่แล้ว
หน้าเราเลยดูเข้ารูปขึ้นอวบอิ่มเหมือนเดิมแล้วจากตอนแรกที่สู้ไป
ใช่ค่ะ ก็เป็นคนผอมง่ายอ้วนง่ายค่ะ
อย่างหลายๆคนสาวๆก็จะชอบนะหุ่นผอมๆบางๆทำไมเรารู้สึกว่าอยากจะต้องทำน้ำหนักเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกเหมือนกับว่าผอมแล้วมันดูเหมือนซูบไปอะค่ะ ก็เลยอยากจะทานให้มันดูมีแบบสุขภาพดีขึ้นค่ะ
จริงๆตอนนี้พอใจแล้วไหมคะหรืออยากอ้วนอยาก
ตอนนี้ก็จริง ๆ ถ้าอ้วนกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ พอละอยู่ที่แค่นี้ดีกว่า
เพิ่มน้ำหนักโดยการออกกำลังกายหรืออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะสำหรับเรา
ก็จริง ๆ ไอก็มีเวลาก็ไปโยคะบ้างก็มีบ้างออกกำลังกาย
เป็นเพราะผู้ใหญ่ทักด้วยหรือเปล่าว่าเราผอมไปนะ
จริง ๆ ไม่มีใครทักค่ะ แต่คือไอรู้สึกว่าจริง ๆ ผอมไปมันก็เหมือนกับร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ ก็อยากเพิ่มน้ำหนักมากกว่า
กลัวไหมคะ
เพิ่มมากี่โลอะคะไอซ์
จริง ๆ ไม่รู้ว่ากี่โลอาจจะสัก2 โล3 โล
กลัวไหมคะว่าแบบเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมหน้าเล็กเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวคนจะหาว่าเราไปฉีดอะไรมา
ก็คือเขาก็คิดได้ว่าเราอาจจะไปทำมา แต่ว่าจริง ๆ มันก็เหมือนกับว่าเวลาอ้วนมันก็ออกหน้าอยู่แล้วค่ะ
ไม่กังวลตรงนี้
ไม่กังวล